ทำไมเราต้องมารู้ว่าคำนามคำไหนเป็นคำนามนับได้หรือว่านับไม่ได้นั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยคือมันทำให้เราผันคำกริยาได้ถูกต้อง ข้อต่อมาค่ะอ่ะนอกจากผัน verb แล้วเนาะ มันทำให้เราใช้ article ได้ถูกต้องนะคะอ่ะตารางสรุปแบบเต็มๆเลยนะคะ นามนับได้เอกพจน์ใช้กับ article อะไรได้บ้าง เราใช้กับ an ได้ใช่ไหมเมื่อเรากล่าวถึงแบบไม่เจาะจงหรือกล่าวถึงครั้งแรกนะคะ เราใช้กับ the ได้นะในการเจาะจงหรือว่ากล่าวซ้ำผู้ฟังรู้กัน แต่เราไม่ใส่ article ได้ไหมไอ้นามนับได้ ไม่ได้เลยไม่ได้เด็ดขาดนะคะโอเค ต่อมาที่คำนามที่นับไม่ได้นะคะ นามนับไม่ได้เราไม่ใส่ article อยู่แล้วเพราะนั้นไม่ได้นะคะ ต่อมา the the ใช้กับคำนามทุกอันได้นะเพราะนั้นนามนับไม่ได้ก็ใช้ได้เช่นกันนะ และสุดท้ายนามนับไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้เจาะจงหรือกล่าวถึงครั้งแรกเราสามารถที่จะไม่ใส่ article ได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นโครงสร้างคร่าวๆ มาดูที่การใช้งาน past perfect เนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนอีกแล้วเนาะ การใช้งานของมันเนี่ยมันใช้ในการพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดก่อนค่ะอ่ะเกิดก่อนนะ เกิดก่อนอะไร เกิดก่อนอีกเหตุการณ์หนึ่งในอดีต ทุกคนอ่านพร้อมกัน ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดก่อนอีกเหตุการณ์หนึ่งในอดีต คิมพูดแบบนี้แสดงว่ามีกี่เหตุการณ์คะ มันต้องมีทั้งหมด 2 เหตุการณ์ถูกไหมเนาะ เพราะฉะนั้น past perfect นะคะเขาจะใช้คู่กับอีก tense หนึ่งเพื่อบรรยายเหตุการณ์นั่นก็คือ tense เดิมเจ้าเก่าคือ past simple นั่นเองเนาะ โดยที่เหตุการณ์ที่เราใช้ past perfect เนี่ย เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดก่อนนะคะอ่ะขอย่อ past perfect เป็น PP แล้วกันนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังเนาะ เราก็จะใช้เป็น past simple ขอย่อเป็น PS นะคะ โอเค เรามาดูกันว่ามันใช้ยังไงนะคะ After the family had finished their dinner, they went for a walk in the park. หลังจากที่ครอบครัวทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ พวกเขาก็ออกไปเดินเล่นที่สวนนะคะ ตรงนี้เนาะจะเห็นว่ามีการใช้2 tense คู่กันใช่ไหม อันแรกคือ past perfect เนาะ had finished เนาะเกิดก่อนนะคะ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ตามมาคือกินข้าวเสร็จแล้วไปทำไม ไปเดินเล่นนั่นเองไปเดินย่อยนะคะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนทุกคนอาจจะเขียนไว้เนี่ยหนึ่งนะเป็น past perfect คือ PP และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาก็นี่ไงอันที่ 2 เป็น PS นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันสักเล็กน้อยนะคะ โดยการที่จะให้ทุกคนเนี่ยวิเคราะห์ว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังนั่นเองนะคะ มาข้อที่ 1 ค่ะ She had written the report before she left the office yesterday. เธอเนี่ยทำไมเธอเนี่ยได้เขียน report ก่อนที่เธอจะออกจากออฟฟิศนั่นเองเนาะ ตรงนี้เราก็สังเกตเลย tense ไหนเกิดก่อนคะ ก็คือ past perfect เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เกิดก่อนแน่นอนเนาะ มันใช้ past perfect นะ เธอเนี่ยได้เขียนรายงานก่อนที่จะออกจากออฟฟิศนั่นเองนะคะอ่า left ก็เป็น past simple เนาะ ก็ทุกคนจริงๆ ง่ายๆ คือสังเกตจากโครงสร้างนี่แหละนะคะ ถ้าเป็น past perfect had บวก verb ช่อง3เนาะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนนะคะ ส่วนถ้าเป็น past simple ก็คือ verb ช่อง 2 นี่แหละเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลัง ทีเนี้ยเวลาที่เราไปทำในข้อสอบจริงอย่างที่บอกไปว่าเออเราคงไม่มีเวลามานั่งวิเคราะห์ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะเพราะนั้นเราดูที่keyword เป็นหลักนะ เห็นจะกรุ๊ปให้นะคะ เป็น2กรุ๊ปด้วยกันนะคะ มากรุ๊ปแรกนะคะ คือกรุ๊ปที่ เป็นคำว่า before when หรือว่า by the time นะคะเราจะต้องตามด้วย past simple นะคะแล้วก็ค่อย comma และตามด้วย past perfect นะคะมาข้อ 1 ค่ะ เราเห็นเลยอันแรกเลย keyword when I จุด up my parents จุด to work already นะเขาให้คำกริยามาคือ woke กับ had gone นะคะก็คือตอนที่ฉันตื่นนอนเนี่ยตอนที่ฉันตื่นนอนนะพ่อแม่ของฉันก็ทำไมได้ออกไปทำงานแล้วค่ะ ตรงนี้เราเห็น when ปุ๊บนะ เราลองไปดูสูตรเราเลยค่ะนะ when ขึ้นต้นด้วย when นะ ปกติขึ้นต้นด้วย when ตามด้วยอะไร ตามด้วย past simple แล้วก็ comma past perfect นะคะ เราก็มาดูที่ตัวเลือกได้เลย when ตามด้วย past simple ข้อไหนเป็น past simple คะ ข้อ A ใช่ไหมได้ ข้อ B ได้เช่นกันนะคะ และข้างหลังเป็น past perfect ตอบข้อ A ได้เลยนะคะ มันจะเร็วมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าเจอในข้อสอบเนาะทุกคนก็สามารถดูkeyword ได้เลยนะ มันจะทำให้ทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ past perfect continuous ได้เลย ต่อมาในขณะที่พวกเขากำลังเล่นฟุตบอลเห็นขนาดนี้และในขณะที่ขึ้นมาปุ๊บเรานึกถึง tense อะไรคะ เรานึกถึง past con ได้เลยนะ ในขณะที่พวกเขากำลังเล่นฟุตบอลนี่ไงกำลังเล่นฟุตบอลจู่ๆทำไมฝนตกค่ะ เป็นเหตุการณ์แทรกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่เราใช้ past con คือเนี่ยกำลังเล่นฟุตบอลใช่ไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแทรกก็คือฝนตกนะคะใช้ past sim นะอ่ะเราก็มาสร้างประโยคกันเลยนะคะ ในขณะที่อาจจะเอาคำว่า while หรือ as ก็ได้แล้วแต่นะคะ พวกเขาคือ they ค่ะ they นะคะกำลังเล่นฟุตบอลก็คือ play football ใช่ไหมทำให้เป็น past con ก็เป็น they were นะคะ they were playing football นะคะ they were playing football นะคะ พวกกีฬาแบบนี้ทุกคนไม่ต้องใส่ article เนาะไม่ต้องเป็น playing the football นะคะ playing football ได้เลยนะคะ ฝนก็ตกค่ะ เราก็ใช้แบบนี้ได้เลย it rain นะคะ ก็เป็น past simple ปกติได้เลยนะคะ หรือจะให้ภาษาสวยๆหน่อยอาจจะพูดว่า it started to rain นะคะ ฝนมันก็เริ่มตกแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ใช้เป็น verb ช่องสองนะคะมาสรุปกันดีกว่านะคะสำหรับ past tense ทั้ง 4 อันนะคะ ต่อมา past continuous นะคะ โครงสร้างของเขาก็คือการใช้งานมี 3 รูปแบบนะ แบบแรกเลยใช้ในการพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะกำลังเกิดขึ้นในอดีตนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นพวกนี้เวลาเราเจอมันก็จะมีการเจาะจงเวลามากๆนะ เพราะเราอยากรู้ว่าจำได้ไหมตัวอย่างที่แบบป้าข้างบ้านเผือกว่าตอน 3 วันที่แล้วตอนตี 2คุณทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ นึกภาพแบบนั้นเนาะก็จะใช้เป็น past continuous ได้เลยนั้น keyword ก็จะเป็นอะไรที่เจาะจงเวลามากๆนะคะ เจาะจงเวลามากๆอย่างนะคะ การใช้งาน past perfect ก็คือใช้คู่กับ past simple เลย โดยที่ past perfect PP นะคะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดก่อนใช่ไหมและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีหลังก็คือ past simple นั่นเอง ในวันนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนและเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงเลยนะคะ ในการแต่งประโยคก็คือเรื่องของ voice นั่นเองไม่ passive voice คือประโยคที่ประธานถูกกระทำก็นั่นแหละก็ประธานของประโยคมันถูกกระทำจริงๆนี่ไงคือรถมันถูกขโมยถูกไหมรถไม่ได้ขโมยตัวเอง ข้อ 2 เลยประโยชน์ของ passive voice ก็คือเราสามารถใช้ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำสิ่งนั้นนั่นเองเนาะอันนี้จะมีประโยชน์มาก ๆ ในการใช้ passive voice นะคะ และสุดท้ายค่ะ เราสามารถใช้ passive voice ในกรณีที่เรารู้นะ เรารู้ว่าใครทำเรารู้ว่าใครทำสิ่งนั้นๆนะคะ แต่ทำไมแต่ไม่อยากพูดถึงค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น Your parcel will be delivered tomorrow. พัสดุของคุณจะถูกส่งมาพรุ่งนี้นะคำถามคือใครจะเป็นคนส่งพัสดุ ก็อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่ง ซึ่งเราอยากรู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร ก็คือไม่จำเป็นนะ ถ้าเราพูดแบบนี้แสดงว่าเราต้องการเน้นว่าพัสดุของเราอ่ะจะถูกส่งเมื่อไหร่ เราอยากรู้ว่าส่งเมื่อไหร่ คือส่งพรุ่งนี้พอจบ เราไม่ต้องการรู้ว่านายสมชายหรือใครอ่ะจะมาส่ง ต่อมาเป็น present continuous นะคะอ่ะเช็คก่อนโครงสร้างปกติเป็นอะไรเอ่ย subject ตามด้วย is am หรือ are แล้วก็ตามด้วย verb ing ถูกไหมคะเนาะทีนี้การจะทำเป็น passive voice ได้ใส่สูตรค่ะ verb to be ตามด้วย verb ช่อง 3 แล้วเราลากลงมาเหมือนเดิม รวมร่างกันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น subject ตามด้วยอะไรอ่ะลากลงมาเป็น is am หรือ are นะคะ แล้วก็ทำไมเอ่ย รวมร่างกันค่ะ verb ing ของ verb to be คืออะไร ก็คือ being ก็จะเป็น subject is am are being แล้วก็ลาก verb ช่อง 3 ลงมา จบเรียบร้อยแล้ว เราได้โครงสร้าง passive voice ที่อยู่ใน present continuous เรียบร้อยแล้วเขาประโยคนี้บอกว่า They are filming a movie over there. พวกเขากำลังถ่ายหนังอยู่ตรงนั้นนะคะ เปลี่ยนใจความบ้าง เราอยากพูดว่าหนังเนี่ยกำลังถูกถ่ายกันอยู่ตรงนั้นนะกำลังถูกถ่ายทำอยู่ตรงนั้น เราก็พูดได้ว่า a movie นะ a movie แล้วก็ไปเลือกเอาเลยเนี่ยจะเอา is am หรือ are นะคะ ก็จะเป็น a movie is ใช่ไหม แล้วก็เอา being ลงมา แล้วก็ค่อยเป็น verb ช่อง 3 นะคะ ก็จะเป็น a movie is being อะไร verb ช่อง 3 นะคะ ของ filming นะ ก็จะเป็น film ได้เลย A movie is being filmed over there นะคะ ก็เราอาจจะใช้ในกรณีที่ว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนถ่ายทำแต่รู้ว่าเออมันมีกองถ่ายตรงนั้นใช่ไหมเราก็พูดได้ว่าเนี่ยมีหนังเรื่องนึงนะเขากำลังถูกถ่ายทำกันอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ข้อ 2 ค่ะ John wrote a funny story. จอห์นเนี่ยเขียนเรื่องตลกเรื่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้คำว่า wrote ตรงนี้นะคะ เป็น verb ช่องที่ 2 ถูกไหมนะ เป็น verb ช่อง 2 นะคะ ตรงนี้อยู่ใน tense ของ past simple นะ ทุกคนก็กลับไปดูที่ past simple ได้เลยว่ารูป passive voice เป็นยังไง หรือจะใช้ตารางแปลงร่างก็ได้นะคะอ่ะก็จะเป็นอะไรเนาะ subject ตามด้วย verb ช่อง 2 ถูกไหมแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ เป็น be บวก verb 3 แล้วก็ดึงลงมาเลยเป็น subject ตามด้วย verb ช่อง 2 ของ verb to be คือ was หรือ were แล้วก็ตามด้วย verb ช่อง 3 ได้เลย ก็จะได้เป็นอะไร a funny story นะคะ เรื่องตลกเรื่องหนึ่งนะคะ ถูกเขียนโดยจอห์นนะคะ ก็จะเป็น was written นะคะ was written by John นั่นเองนะคะ เห็นไหมเราก็จะได้โครงสร้าง passive voice แล้วเนาะอ่ะขออนุญาตไฮไลท์ให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหม passive voice มันจะต้องประกอบไปด้วย verb to be กับ verb ช่อง 3 เสมอนะคะ แต่ว่ามันก็จะผันโครงสร้างไปตาม tense ของมันเนาะ ก็สังเกตดูดีๆนะคะ